สำบายดีครับพี่น้อง เอ็ด คชพล คนเมืองยศครับ มื้อนี้มาเจอป้าอ้อยครับ โอ้ ซุมื้อนี่พี่น้อง ผู้เฒ่าผู้แก่ บ่ว่าสิเป็นเด็กน้อย เกิดใหม่ใหญ่รุ่น ฮู้จักเบิดพี่น้อง ทุกอย่างมาอยู่ในโทรศัพท์เบิด คือจั่งป้าอ้อยเฮานี่ บ่ธรรมดาเด้ ป้าอ้อยก็ได้ ฮู้จักเบิดในโลกโซเชียลนี่ ว่าลาวเคลียร์บับ บับ บับดีคือหยังนี่ ป้าอ้อยข้อยก็ได้นี่ กำลังเคลียร์เบิ่ง ฮู้จักเบิดความเป็นไปเป็นมาผู้ใดในสังคมโลกโซเชียล อยากเบิ่งหมอหลอกหมอลำก็ได้เบิ่งว่าซั่น ป้าลาวว่า เห็นเบิด คณะใดดังๆ ก็ได้ ฮู้เบิด ชีวิตดารา ชีวิตนักร้อง คนดัง ข่าวคราวอิหยังทุกอย่าง นี่ ดีครับพี่น้อง ในเรื่องของโลกโซเชียล ใช้ให้มันเป็นประโยชน์ มันก็ได้ฮู้ข่าวสารสาระสำคัญอิหยังต่างๆ นะครับ เป็นการย่อโลกมาใส่ในโทรศัพท์ไว้จั่งซี้ นี่ ขนาดป้าอ้อยอายุสิแปด 70 แล้วเลยก็ยังเคลียร์เป็นเนาะป้าเนาะ แม่นบ่ป้า ป้าอ้อย นี่เห็นบ่ป้าอ้อยนี่ ลาวแฟนคลับนี่ โอ้ย หมอหลอกหมอลำลาวฮู้จักเบิดตั๊ว ผู้ใดมีลูก ผู้ใดบ่มีลูก ผู้ใดป๋ากันลาวฮู้จักเบิด ป้าอ้อยก็ได้ ข่าวคราวเรื่องราวอิหยังนี่ฮู้จักเบิดป้าอ้อย นะฮะ นี่เขาเอิ้นว่าเป็นคนทันสมัย ถึงแม้ว่าจะอายุเยอะ แต่ว่าความทันสมัยในเรื่องของโลกโซเชียลก็บ่น้อยหน้าไผ แม่นบ่ป้า นี่ป้าอ้อยเฮานี่ติดตามข่าวสาร บ่มีตกข่าวครับ สำหรับป้าอ้อยเฮานี่ ผู้สาวสาเมืองยโสได้นี่ สมัยเป็นสาวนี่บ่ธรรมดาเด้ป้าอ้อยนี่ หัวบันไดมาสิแห้ง เปียกอยู่ตลอด ผู้บ่าวขึ้นเฮือนบ่ทนแต่สิเช็ดเท้าเนาะป้า สมัยแต่กี้เนาะ เฮือนซานบ้านซองแป้นนี่เปียกเบิด ผู้บ่าวมาหาหลายสำหรับป้าอ้อยเฮาก็ได้ เฮ้ย เอาไว้ส่ำนี้ล่ะนะครับ เว้าหัวหัวม่วน ทักทายกันกับเอ็ด คชพล คนเมืองยศครับ